เหนื่อยไหม เหนื่อยวะ โอ้ย อย่าตกขุม
อันนี้ซุ่มนี่เพิ่นบ่อันนั้นดอก เพิ่นบ่เอารถปิกอัพลงมาใส่เพิ่นเอาแต่รถไถ กับรถเกี่ยวข้าว แต่พอผมเอาปิกอัพลงมาก็เลยต้องขุดดีแน่ ไปบ่ละปามันไปได้ตัวนั้นมีทางมาอยู่นะ ทาง กลับเส้นเก่าเขาละ
ไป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  อ้าว โอ้ยร้อนมากให้ ห่วย บันทึกจังไหนล่ะ
บันทึกยัง